กินยางข้าวอ่ะ ฮะ กินข้าวยัง อืมอยู่กับใครหนูอยู่กับใคร หนูอยู่กับใคร หนูอยู่คนเดียว ไอ้อันอยู่คนเดียว อือหือกินไหมเนี่ย อือหืออือหือ อือหือโอ้โห หัวโคกมงเลยหัวโคกมงเลยไม่ต้องขึ้นมานะเหยียบเสื้อเปื้อนแล้วนะ แล้วก็โอ้โหโชว์ใหญ่เลย โชว์ใหญ่เลยโอ้หมดกันไหมโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์พังกันพอดี แล้วก่อนสิ แกะก่อนแกะก่อน อืม อืม มาตรงนี้มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ตรงนี้ล้มล้มนี่ ล้ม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 นี่ อ่ะอ่ะ อืม อร่อยป่ะ อร่อยไหม ติดคอนะ คออ้วกอ้วกนะ ท้องแห้งเลยเนี่ย ก็มาแล้วข้าวให้กินเหรอท้องแห้งเลย หมดแล้ว หมดแล้ว พอแล้วลูกหมดแล้วไม่ไปแล้วร้อนแดด ไปแล้วนะหมดแล้วไปแล้วลูก อิ่ม เดี๋ยวตอนเย็นก่อนตอนเย็นไม่ออกมา ตอนเย็นออกมาเดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวค่อยกินใหม่ เดี๋ยวค่อยกินใหม่ลูก โอ้โห หมดเลยเสื้อ เปื้อนหมดเลย โดดเหยียบมือเปื้อนหมดเลยสิไอ้อาน ไปแล้วไม่ไปแล้วร้อนแดดแม่ง่วงนอนแล้ว น่าจะไปนอนแล้ว แม่ไปนอนก่อน นอนก่อนนะแม่ไปนอนก่อนนะมาดูเอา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 รถล้มเอาเอา รถล้มแล้วเอาเอาโอ้โห โอ้โห โอ้โห เนาะ หมดเลยเสื้อ เปื้อนหมดเลย เสื้อไม่เปื้อนหมดเลย